สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เนาะค่ะจะพามาดูการให้อาหารหมูนะคะ ก่อนที่จะไปเบิ่งการให้อาหารหมูเนาะค่ะแล้วก็จะพามาเบิ่งอาหารหมูทั้งหมดนะคะ อันนี้จะเป็นอาหารหมูน้อยนะคะ หมูที่มีอายุก็คือตั้งแต่ สิบ วันขึ้นไปจนถึง หกสิบ วันนะคะ จะใส่อาหารพวกนี้ทั้งเบิดเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทีละอย่างเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูทีละอย่างนะคะ อย่างแรกนะคะ อันแรกเลย อันนี้จะเป็นนมนะคะ สำหรับหมูน้อยตัวใด หมูน้อยตัวใดที่กินอาหารหรือว่ากินนมแม่บ่ดี ตัวบ่ใหญ่ เราก็สามารถผสมนมผงแบบนี้นะคะ ผสมนมผงแบบนี้ ให้หมูกินได้ เดี๋ยวจะให้เบิ่งข้างในเด้อค่ะ ว่านมผงเป็นแบบใด มันจะเป็นแบบไหน อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเอามือจับให้เบิ่งก่อนเนาะ นมผงจะมีลักษณะเป็นผงแบบนี้นะคะ ผสมกับน้ำเด้อ ผสมกับน้ำ แล้วก็เอาไปตักเสริมให้หมูน้อย ในกรณีที่หมูน้อยมันโตน้อยนะคะ หมูโตน้อย แล้วก็กินนมแม่บ่เพียงพอ หรือว่าหมูที่หย่านมแม่มาแล้ว ลักษณะโตหมูมันโตน้อย เราก็สามารถเพิ่มนมผงส่งให้หมูเพิ่มได้เด้อค่ะ ก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมามาดูสูตรอาหารเด้อ สูตรอาหารนะคะ อาหารก็จะมีหลายสูตร อันนี้จะเป็นอาหารสูตร สูตรหนึ่งนะคะ ชาดน อินโฮ สูตรหนึ่งเด้อค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งจะกิน จะเริ่มกินจากหมูสิบมื้อเด้อค่ะ สิบมื้อเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ต่อมาแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองนะคะ number two นะ อันนี้จะเป็นสูตรที่สอง เดี๋ยวการกินกินจั่งใดเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกที่หนึ่งเด้อค่ะ ต่อจากสูตรที่สองก็จะเป็นสูตรที่สาม สูตรที่สามนะคะ สูตรนี้เด้อ สูตรสีฟ้าเนี่ย อันนี้จะเป็นสูตรที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรที่สามเด้อ อันนี้ละค่ะ จะมีสามสูตร แล้วก็สูตรที่สี่ สูตรที่สี่จะอยู่ในถังอาหารใหญ่แล้วเด้อค่ะ สูตรที่สี่จะอยู่ในถังอาหารใหญ่ เดี๋ยวจะพาไปดูสูตรที่สี่ สูตรที่สี่จะเป็นถังอาหารนี่แหละ จะมี จะเป็นอาหารหยาบเด้อค่ะ สูตรที่สี่จะเป็นอาหารหยาบ จะเป็นอาหารเป็นเม็ด หยาบๆ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเม็ดเนาะ ลักษณะเม็ดจะเป็นแบบนี้เด้อค่ะ อันนี้คือสูตรที่สี่ จะเป็นอาหารหยาบนะคะ มาจ้าทุกคนที่นี่จะพาทุกคนนะคะ ไปเบิ่งการให้อาหารหมูอยู่ในห้องคลอดนะคะสำหรับหมูที่ อายุครบกำหนดก็คือสิบวันนะคะแต่ต้องให้อาหารเสริมพร้อมกับการกินนมแม่ผสมกันไปนำเนาะค่ะจากที่เบิ่งสูตรอาหารข้างต้นมาเนาะค่ะอันนี้ก็จะเป็นการให้อาหารในห้องคลอดอาหารที่ให้จะเป็นอาหารสูตรหนึ่งเด้อค่ะเนื้ออาหารก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อละเอียดมีกลิ่นหอมแบบนี้นะคะผสมกับวิตามินอีหยังหลายๆอย่างลงไปเด้อค่ะตามมากันเลยค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งวิธีการให้อาหารหมูน้อยให้กันยังไงนะคะ วิธีก็ง่ายๆเลยเด้อค่ะแล้วเราจะมีถาดอาหารให้หมูแบบนี้เนาะค่ะถาดอาหารแบบนี้หมูคอกนี้นะคะมันโตใหญ่แม่นบ่ค่ะเราก็ต้องให้หลาย อ่าแล้วก็คอกต่อมาคอกนี้ก็ใหญ่คือกันนะคะคอกโตใหญ่ก็ให้หลายสำหรับหมูคอกนี้เนาะค่ะหมูคอกนี้ใกล้จะหย่านมแล้วอีก สามสี่ มื้อนี่จะหย่านมแล้วเนาะค่ะหมูพวกนี้มันกินหลายลักษณะโตก็จะใหญ่เนาะค่ะหมูที่โตใหญ่กินหลายๆเราก็ต้องให้หลาย เราจะต้องเบิ่งดูๆเด้อค่ะว่าอาหารเบิดไปถ้าอาหารเบิดเราก็ค่อยๆเติมเนื่องจากหมูโตใหญ่หมูก็จะกินหลายเป็นพิเศษเพราะว่ามันกินหลายเป็นพิเศษอาหารเบิดดูเราก็ต้องเติมดูเพื่อที่จะให้หมูมันเจริญเติบโตให้มันโตใหญ่ๆเนาะค่ะสำหรับคอกที่เห็นอยู่ตอนนี้เนาะค่ะขนาดโตหมูก็ยังบ่ได้ใหญ่คักปานใดเนาะ ก็จะให้ประมาณนี้นะคะให้นิดๆหน่อยๆไปนะ คอยเบิ่งดูๆเอาเนาะค่ะมันมาสอดส่องดูนะคะถ้าอาหารเบิดเราก็เติมลักษณะการเฮ็ดงานก็ง่ายๆเลยค่ะถ้าอาหารหมดก็มาเติมนะคะให้น้อยๆให้ดูๆเด้อค่ะเพิ่นมักแบบนี้ให้น้อยๆให้บ่อยๆเอานะคะถ้ากรณีที่เราให้หลายๆเลยแล้วหมูบ่กินอาหารอาหารก็จะมีกลิ่นบูดเน่าเสียนะคะเราก็ต้องทิ้งอาหารตรงนั้นไป ทางที่ดีก็คือเราให้น้อยๆแต่ให้บ่อยๆดีที่สุดนะคะให้มันเบิดคือจังถาดเมื่อกี้นะคะจะดีมากๆเลยแสดงว่าหมูคอกนี่กินดีนะคะเนี่ยคอกนี่ก็เหมือนกันนะคะ คอกนี่ก็กินดีคือกันค่ะเนี่ยเรามันตัวเล็กใช่ไหมคะเราก็ให้น้อยๆแต่ว่าเราให้บ่อยๆคอกนี้ก็หมดเหมือนกันก็เติมประมาณนี้พอดีคอกนี้ประมาณสิบกว่ามื้อเด้อค่ะคอกนี้สิบกว่ามื้อก็ให้นิดนึงไปนะคะมื้อนี้ก็จะมาเบิ่งอีกรอบเนาะค่ะหลังจากที่ให้ไปอีกจักชั่วโมงสองชั่วโมงก็มาเบิ่งอ่ะคอกนี้กินครั้งแรกนะคะเฮาให้พอแตะๆแบบนี้ก็พอเด้อค่ะ ให้พอแตะๆแบบนี้ก็พอเลยเดี๋ยวหมูมันจะเอาลิ้นมาแตะเตาะๆๆๆไปเนาะค่ะคอกนี้ก็กินเบิดเกลี้ยงเลย แบบนี้ก็เติมไปนิดนึงนะคะเพราะว่าหมูยังน้อยอยู่อ่าเติมไปประมาณนี้พอดีคอกนี้ก็กินเบิดเกลี้ยงแบบนี้ มาจ้าจะพามาเบิ่งการให้อาหารเด้อค่ะบัดที่นี่การให้อาหารหมูนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะอ่าจากกระดานตรงนี้เด้อค่ะเป็นการให้อาหารหมูบ่แม่นว่าอยากให้จั่งใดก็ให้ได้บ่แม่นเด้อค่ะเขามีวันกำหนดให้นะคะวันกำหนดในการให้อาหารเด้ออย่างหมูแม่อย่างหมูคอกนี่นะคะหมูน้อยคอกนี่เด้อหมูน้อยคอกนี้นะคะเป็นหมูที่คลอดเดือนเจ็ดวันที่สามแม่นบ่ค่ะคลอดเดือนเจ็ดวันที่สามแล้วหย่านมก็คือเดือนเจ็ดวันที่ยี่สิบเจ็ดอันนี้คือหย่านมเนาะแล้วบัดที่นี่สูตรหนึ่งเนาะค่ะหมูจะกินอาหารสูตรหนึ่งก็คือเดือนเจ็ดวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือเริ่มกินตั้งแต่มื้อที่ อียูหรือว่าหมูหย่านมเนาะค่ะเริ่มกินเลยสูตรสองนะคะสูตรสองอีกสามมื้อต่อมาเนาะค่ะเดือนเจ็ดวันที่สามสิบก็จะกินสูตรสองอ่าต่อมาเดือนแปดวันที่สิบเออนับเพิ่มอีกสิบมื้อเนาะค่ะสิบ สิบเอ็ดมื้อก็จะกินสูตรสามนะคะแล้วก็ต่อมาเนาะค่ะต่อมาอีกสิบห้าวันนะคะอีกสิบห้าวันก็จะกินสูตรสี่นะคะสูตรสามสูตรสี่อ่าแล้วก็ต่อมาเนาะค่ะเดือนแปด สามสิบเอ็ดก็คือมันใหญ่แล้วเนาะค่ะคือมันใหญ่แล้วมันจะไปกินหมูอาหารหมูใหญ่แล้วเด้อค่ะหมูพวกนี้ถึงถึงวันที่สามสิบเอ็ดตรงนี้เนาะค่ะจะย้ายหมูไปขุนแล้วนะคะเดือนแปดวันที่สามสิบเอ็ดก็คือหมูจะย้ายไปขุนแล้วแล้วที่นี่หมูก็จะไปกินอาหารสูตรใหญ่เลยเด้อค่ะช็อตมอกกี้นี่เนาะค่ะจะเป็นอาหารสูตรใหญ่แหละอันนี้กินสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่แล้วก็จะไปขุนกินอาหารสูตรใหญ่นะคะก็จะประมาณนี้เด้อ
และนี่ก็คือหมูอายุหกสิบวันขึ้นไปแล้วเนาะค่ะก็คือย้ายขึ้นไปขุนเด้อก็จะไล่ออกจากคอกเมื่อกี้ล่ะค่ะพอหมูมันครบกำหนดแล้วเราก็จะไล่ออกไล่เพื่อไปขุนเนาะค่ะแล้วก็จะไปกินอาหารสูตรสูตรเฉพาะของหมูพวกนี้เลยนะคะจะมีสูตรอาหารเฉพาะเลยเด้อจะเป็นถังใหญ่ๆเลยนะคะเป็นอัตโนมัติเลยนะแค่เฮากดอาหารอาหารก็จะลงถังอัตโนมัติเลยเนาะค่ะหมูก็จะกินได้ตามสบายไม่บ่ต้องผสมอาหารให้หมูแล้วเด้อ
สำหรับผู้ใดที่อยากเบิ่งคลิปการนำหมูไปขุนเนาะค่ะสามารถไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆได้เด้อและนี่ก็เป็นคอกที่สำหรับหมูที่ใหญ่มาขุนเนาะค่ะอาหารก็จะมีลักษณะแบบนี้เนาะค่ะตามที่ในคลิปเลย